ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ช่างเรียนไม่จบประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาดูการดัดโช้คแผงคอ สองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นของ รถ เค ดับเบิลยู บี เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกเลยครับ ตัว ตัว สองพันเก้า ครับ ส่วนตัวนี้เป็น เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู เป็นของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เหมือนกันครับ เป็นแต่เป็นตัว สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้ครับ ทั้งสองตัวนะครับ กระบอกโช้คสีขาวกับกระบอกโช้คสีดำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและก็วิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวคันแรก ผมพามาดัดตัวกระบอกโช้คสีดำก่อนครับ เป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกครับ เร่งน็อตหน่อยครับ บางทีช่างเขารื้อ อาจจะต้องมีการขยับ น็อต ล็อกแกนโช้คเพื่อจะเอาล้อออกมางั้นบางทีบางคันเอาล้อออกไม่ได้ เรามาดูขั้นตอนการดัดจากไหมครับ ดัด ให้มัน ดูไม่รู้อะเนาะว่ามันคดไปทางไหน แต่ให้มันเข้าตากรรมการนิดนึง เราต้องหา ตำแหน่งรองตำแหน่งกดเอานะครับ ตามสภาพหน้างาน ถ้ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจเราต้องการให้เป็นก็ต้องขยับหาเอาครับ ลองวัดดูหน่อยดิ ว่าดัดเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงบ้าง ถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยว ค่อยๆไล่เก็บครับ เก็บค่อยๆเก็บ รายละเอียดรายละเอียดไป แบบนี้คือวัดแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอครับสี่อย่างที่เราดัดกัน เราก็ค่อยๆมาเก็บ รายละเอียดกันนะครับ ไล่ตั้งแต่ แนวแกนโช้คแผงคอไปเลยครับ ไล่ไประนาบ ไล่ไปฉากของโช้คไล่ไปฉากของแผงคอครับค่อยๆไล่ไปไล่ไปครับ เกินก็กลับหน้าดัดครับ ดัดไปวัดไปครับเล็งไป เนี่ยครับแนววัดแนวแกนโช้คแผงคอครับแบบนี้ แนวแกนโช้คแผงคอต้องวัดบนแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ ข้างล่างมันวัดได้ไม่ถนัดเนาะมันมัน มันไม่มีอะไรเป็น guideline กะยาก เกินเกินก็กลับหน้าครับแนวโช้คแผงคอมันมันมันเกินแล้วก็กลับหน้าเอา งานมันก็มี ขาดมีเกินมีพอดีมีสามอย่างเนี่ยครับ เกินก็กลับหน้าดัด ยังไม่ถึงก็ ดัดอีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปครับ ดัดแล้วก็วัดวัดแล้วก็ดัดดัดแล้วก็วัดครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง เช็ค ฉาก ของโช้ค เช็คเวอร์เนียดู เช็ค ระนาบดูได้ไหม เช็ค ฉากของแผงคอด้วย แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คไปแล้วครับ เหลือฉากของแผงคอครับ ดัดแล้วก็มาลองเช็คดูครับ เครื่องมือมันบอกเราหมดอยู่แล้วนะเครื่องมือมันจะบอกเราหมดเลย ตรงไหนไปซ้ายมากไปตรงไหนไปขวามากไป ขึ้นบนมากไปลงล่างมากไปน้อยไปมันจะบอกเราหมดเลย ทำตามที่เครื่องมือบอกครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดู เวฟร้อยสิบไอใหม่กันครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปตัวแล้ว ตัวนี้จะเป็นกระบอกโช้คสีขาวนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นตัวกระบอกโช้คสีดำเนาะ เดี๋ยวเราเร่งน็อตนิดนึงก่อนเลยครับ คันนี้ยาก พอสมควรเลยนะครับเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับตัดหยาบก่อน แล้วก็มาไล่แนวแกนโช้คแผงคอ ด้านหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอเหมือนเดิมนะครับ ทำสี่ขั้นตอนนี้ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ดี ถ้าตัวถังไม่คดนะผมรับประกันเลย ขี่ปล่อยมือได้ สองมือด้วยทุกคันเลยครับขี่ปล่อยมือได้สองมือแน่นอนครับ มี เอฟ ซี บางคนถามอีกขี่ปล่อยมือได้ปล่อยมือได้มือเดียวหรือเปล่าอีก ได้สองมือเลยนะครับ แนวแกนวัดแนวแกนโช้คแผงคอครับแบบนี้ ค่อยๆไล่ไปครับ ถ้ามันเกินก็ดัดกลับครับ เมื่อเราดัดไปเล็งๆดูแล้วมันใกล้เคียงเราก็เอามา วัดดูครับก่อนวัดก็เร่งน็อตนิดนึง มันเป็นเยอะครับเป็นเยอะเวลาดัดแล้วมันจะต้องจะยืดยืดค่ามันค่ามันใช้น็อตหลวม วัดเพื่อเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันได้ตรงไหนไม่ได้ตรงไหนมันต้องไปทางซ้ายทางขวาอีก เราจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกเนาะ เรารู้แล้วว่าฉากของโช้คไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดัดฉากของโช้คกัน มันหุบเข้ามากไปครับดัดให้มันทางออก แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คครับนี่ฉากของโช้คแล้วฉากของแผงคอครับ มันจะดัดมากหรือมันดัดน้อยก็ขึ้นตอนเราวัดนะครับเราต้อง จำไว้ครับถ้ามันเป็นนิดเดียวเราก็ค่อยดัดนิดเดียวพอเราก็เผื่อไว้หน่อยนึง ดัดแล้วเราลองเช็คดูครับมันเกินหรือมันขาดหรือมันมากน้อยยังไง มันจะวนไปวนมาครับเนี่ยแนวแกนโช้คแผงคอ และหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอแนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอวนอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็ค่อยเก็บรายละเอียดมันจะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจน จนมันได้ครับ มันจะเร็วขึ้นหรือจะช้าก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการทำแล้วครับ รู้หลักการมาแล้วมันมีแค่นี้ ตำแหน่งจุดรองจุดกดนี่สำคัญมากเลยนะครับ บางทีมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการให้มันเป็น ดัดไปวัดไปครับเช็คไป ดัดดัดฉากของโช้คก็เช็คฉากของโช้คนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คครับสามอย่างผ่านไปแล้ว เหลือฉากของแผงคอครับ ดัดวนไปวนไปครับไม่มีอะไรครับ อันนี้ฉากของแผงคอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวได้แล้วนี่ครับรายการนี้ ก็ย้อนกลับมารีเช็คส่วนที่ทำไปแล้วทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ